สาลิกา ฟ้าบ่แจ้งก็บอกกลับ มันใช้ไม่ได้แล้วล่ะ ตอนนี้สาลิกา ฟ้าแจ้งมันก็ไม่กลับ <laughs>
หน้าไว้
ไปเร็ว
สุดทางวันนี้เป็นเส้นทางกลับบ้าน ผ่านทางวัดถ้ำสาลิกาจังหวัดนครนายก ยังเดินชิวๆ พกร่างอวบๆ อ้วนๆ ค่อยๆเดิน ค่อยๆก้าว ดูเอาเถอะครับ
แล้ววันนี้ก็ไปเหยียบพังอีก
เดี๋ยวไปข้ามตรงนู้นนะข้ามที่เก่าก็
สี่ตัวห้าตัวทีนี้อยู่นี่
ข้ามแล้วข้ามแล้วข้ามแล้ว
ข้ามเลยข้ามเลย ข้ามเลย
ค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆอย่าให้รั้วพังนะ
ไปเลยไปไป
เอาต้นไม้พังหมด
ทำไมฟังไม่เป็นไร
นั่นมีติดพุง ติดขาอีก
ค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆ
อ่ะเอาเข้าไป พี่ง่วงนอนใช่ไหมพี่ รีบไปได้แล้วป่ะ คืนนี้เจอกันใหม่
ไปเลยไปไปเลยไปไปเร็วๆพวกน้องๆรออยู่นู่นน่ะ
ไปหาน้องไปลูกหาน้องไปเดินไปเดินไป เดินไปใส่กาเดินไป
ไปเลยไป
อ้วน อ้วนนะภาคนี้อ้วน
ไปผอมมานานไง
ไม่ธรรมดาจริงๆเลยครับพี่สา ยิ่งเดินเยอะก็ยิ่งอวบ ยิ่งเดินเยอะก็ยิ่งอ้วน เดินไปกินไป ถ้าพี่จะลดหุ่นของพี่ก็ไปเดินในป่าสิครับ ของกินน้อยกว่าลดได้
ไปเลย ไม่ต้องระวังอะไรหรอกไป
ไปเลยลูกไปไปหาน้องนู่นน้องอยู่ข้างหลังนู่นไป
ไป
พอแล้วพอแล้วไปขึ้นเขาไปลูกไป
ไปนอนได้แล้วสายแล้วไป
สว่างแล้ว ค่อยๆเดินค่อยๆเดินไป
ต้องขอขอบคุณทีมงานอาสานครนายก ลุงหมูสาลิกาและทีมงานมากๆครับ ที่คอยดูแล คอยปกป้องดูแลทั้งคนและช้างไปพร้อมๆกัน มันคือภารกิจที่ยิ่งใหญ่จริงๆครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลง แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ที่หมายเลข 1362 แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ